EF ทักษะกระบวนการคิดที่เด็กจะต้องมีเพื่อความสำเร็จในชีวิต สวัสดีค่ะ คุณครูกุ๊กไก่นักกิจกรรมบำบัดจาก Kids Plus ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง EF กันค่ะ EF หรือ Executive Function เป็นทักษะกระบวนการคิดที่จะช่วยให้เด็กได้รู้จักการคิดวางแผน การจัดการเวลา การควบคุมอารมณ์ การมีสมาธิจดจ่อในการทำงานจนสำเร็จ และการรู้จักการแก้ไขปัญหาค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นว่าน้องๆยังคิดวางแผนเองไม่เป็น แก้ปัญหาเองไม่ได้ งอแงหรือขี้หงุดหงิดบ่อยครั้ง ควบคุมอารมณ์ตนเองได้ไม่ดี นั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเด็กๆยังมีทักษะ EF ที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับทักษะ EF ในด้านต่างๆกันค่ะ ซึ่งทักษะ EF นะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ด้านพื้นฐาน นั่นก็คือ 1. Working Memory เป็นความจำเพื่อนำไปใช้งาน เด็กจะพัฒนาได้ดีในช่วงขวบปีแรกค่ะ เป็นความสามารถในการจดจำข้อมูล และสามารถนำเอาออกมาใช้ได้ค่ะ อย่างเช่นในเด็กเล็กก็จะสามารถจดจำคำสั่งและทำตามคำสั่งได้ค่ะ อย่างในเด็กที่โตขึ้นก็จะต้องจดจำเนื้อหาที่เรียนและนำมาใช้ในการตอบข้อสอบได้อย่างถูกต้องค่ะ 2. Inhibitory Control การยั้งคิดไตร่ตรอง เด็กจะพัฒนาในช่วง 3 ขวบถึง 3 ขวบครึ่ง ซึ่งเป็นความสามารถในการอดทน ไม่ให้วอกแวกขณะทำงาน อดทนต่อสิ่งยั่วยุทางอารมณ์ ควบคุมตนเองไม่ให้หุนหันพลันแล่น หรือในเด็กโตที่จะต้องควบคุมตนเองระหว่างอยู่ในห้องเรียนไม่ให้พูดโพล่งระหว่างคุณครูสอนค่ะ และ 3. Cognitive Flexibility การยืดหยุ่นทางความคิด เด็กจะพัฒนาในช่วง 4 ขวบถึง 4 ขวบครึ่ง ซึ่งเป็นความสามารถในการเปลี่ยนมุมมองความคิด ไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ แก้ปัญหาด้วยวิธีการที่หลากหลาย ซึ่งหากเด็กมีกระบวนการคิดทั้ง 3 อย่างนี้ที่ดี ก็จะช่วยให้เด็กเกิดทักษะต่างๆ ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งการเล่น การเรียน การทำงาน และการใช้ชีวิตค่ะ และทักษะอื่นๆของ EF ก็จะมีอีกในเรื่องของ attention การมีสมาธิจดจ่อ emotional control การควบคุมอารมณ์ให้แสดงออกได้อย่างเหมาะสม เมื่อโกรธผิดหวังหรือเสียใจ Organization and Planning การวางแผนและจัดการงานอย่างเป็นระบบ Initiation การที่สามารถเริ่มต้นทำกิจกรรมด้วยตนเอง Self Monitoring การตรวจสอบและประเมินตนเอง และ Goal Directed Persistence ความสามารถในการพยายามทำงานได้จนสำเร็จค่ะ โดยสิ่งที่กระตุ้นให้เด็กได้ฝึกฝนพัฒนาในเรื่องของ EF ได้ดีนั้น ก็คือการที่เด็กได้มีโอกาสในการเรียนรู้ทดลองทำสิ่งต่างๆ เช่น การเล่นบอร์ดเกม หรือการที่เด็กได้มีโอกาสในการทำงานบ้านที่ตามวัยค่ะ ทักษะทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นเองไม่ได้นะคะ ต้องสร้างและฝึกฝนซ้ำๆค่ะ ซึ่งในเด็กวัย 3-6 ขวบ จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการพัฒนาทักษะ EF ค่ะ แต่ว่าในเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าหรือว่าสมาธิสั้น ควรจะต้องได้รับการฝึกฝนจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดนะคะ จะเห็นได้ว่า EF เป็นกระบวนการคิดที่สำคัญที่เด็กจะต้องมี ซึ่งเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่สามารถฝึกทักษะ EF ของเด็กๆได้เลยตั้งแต่วันนี้นะคะ หากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถปรึกษาได้ในทุกช่องทางของ Kids Plus เลยนะคะ